วัตถุมงคลหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สอง เหรียญรุ่นสองปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สาม เหรียญรุ่นจอเจริญลาภปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สี่ เหรียญสี่เหลี่ยมออกวัดบางยางปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ห้า เหรียญสามเหลี่ยมหลังยันปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หก เหรียญหลังหลวงพ่อคุ้มวัดบางแตนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เจ็ด เหรียญหลวงพ่อคุ้มวัดบางแตนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง แปด เหรียญแจกกรรมการพิมพ์หลังเรียบปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เก้า เหรียญแจกกรรมการพิมพ์หลังหนังสือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สิบ เหรียญรูปไข่ออกวัดพระสิงห์ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สิบเอ็ด รูปหล่อรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สิบสอง พระกริ่งออกวัดบางหอยปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สิบสาม เสื้อยันรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ